มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู้ขู่สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวนุนซาคาเมนพม่ากะกะว่าสบายดีสุขคนพอก่อยอีกแล้วลิงเล็กวันนี้ลิงสปามากินนี่พี่น้องก้อย ก้อยผ้าขี้ริ้วเห็นว่าก้อยยำ เด้มีข้าวเหนียวห่อหนึ่งมีอ่าผักติ๋ว ผักติ๋วมีผักสะระแหน่มีแตง มีอ่าหมักลินฟ้าหรือว่าหมักลินใหม่นะครับผม ก็มีผักคอดครับผมก่อนอื่นเป็นกำลังใจลิงเล็กนำเด้อครับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็จับมือลิงเล็กจักหน่อยนะครับผมจับแล้วสองสามวันเลี้ยงลิงเล็กแวะไปหา มาครับ คำแหลกแหกมันบ่ลายยายห่าง จวดจาดฟาดเรียบ ผ้าขาวข่อยมันคืองงเงงงงเงงงั้นมันสิขวำบ่ล่ะ <laughs> เด้อ ขออนุญาตใส่มือเด้อครับผม นี่ คำใหญ่ๆคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องพี่น้องว่าลิงเล็กเอ้ยบ่กล้ากินดอกมือยม อืม ผักติ๋ว อืม อืม แซ่บครับแซ่บ อืม พี่น้องได้ยังกินบ่ได้ยังกินมากินน้ำลิงเล็กเด้อ แต่ว่ากินผู้เดียว กินผู้เดียวก็จะกิน จังซีแหละนะถ้ากินหลายคนก็บ่ต้องเอามือสี่นิ้วห้านิ้วไปหยุมนะเขาจะถีบออก <laughs> เขาจะถีบออก อืม อืม กินผู้เดียวยุ่มหาแนว <laughs> ไปสิกินก็มากินน้ำเด้อ <laughs> คักบ่คักบ่พี่น้อง กินเรียบร้อยบ่เป็นดอกลิงเล็กอ่ะแน่คำใหญ่แน่ อืม อืม มันลิ้นไหม อืม อืม อืมเสียงรถกะ นี่แหละ คือความเป็นลิงเล็กคันบ่เสียงอึกกระทึกในห้องก็บ่แม่นลิงเล็ก <laughs> อืม ผักก็โดยรวมแล้วก็ส่วนหนึ่งพอดี จัดตามใจมักใจชอบพี่น้องเอ้ยมักผักหยังจัดผักนั่น ยำก้อย อื้อหือ ผักขอดงามๆต้นน้อยๆ อืม อืม บ่แม่นก้อยใส่สะตอเด้ครับ ก้อยแล้วแล้วเรื่องเล็กก้อยแกะสะตอใส่ <laughs> เรื่องมัก นี่ผักติ้ว ผักติ้วมันสิออกส้มๆแกงใส่เห็ดก็ได้ผักติ้ว กินกับลาบกับก้อยก็ได้ แล้วแต่มักนะครับผม จัดตามใจตามใจชอบตามใจมัก ตามใจคุณลิง อืม มีแต่ตอนเลี้ยวไหลนำ <laughs> อืม พอแล้วเนาะครับผม มื้อหน้าคลิปหน้าจังพ้อกับลิงเล็กใหม่สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ลิงเล็กขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อครับผมมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งแจ้งเตือนให้ลิงเล็กในจักหน่อยนะครับผมบ๊ายบายครับ